ไปออกเดทกับสาวม.ปลาย บอกเลยว่าสเปคผม <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยครับผมเป็ดนะครับทุกคนครับถ้าทุกคนเห็นผมแบบยังไม่ค่อยแบบกระปี้กระเป๋าก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับคือวันนี้ผมตื่นค่อนข้างเช้าครับทุกคนนี่ครับทุกคน สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้าตอนนี้และที่เห็นผมใส่ชุดนักเรียนไม่ต้องแปลกใจครับทุกคนใจเย็นก่อนเดี๋ยวกูจะพูดให้ฟังว่ามันเพราะอะไรวันนี้เนี่ยผมจะมาทำตามความฝันที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งของผมไว้ทุกคนคือผมพูดเลยนะว่าทั้งชีวิตผมเนี่ยผมรู้สึกเสียดายอยู่อย่างหนึ่งครับนั่นก็คือตอนผมเรียนอยู่มัธยมเนี่ยผมไม่เคยมีแฟนเลยเว้ยทุกคนผมไม่เคยสัมผัสความรักในวัยเด็กในวัยกระเตาะวัยกระดอกกระแดกกระดอกกระเดี่ยคือผมเสียดายมากถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้นะผมจะเข้าเรียนบ่อยๆครับไม่ได้เข้าไปตั้งใจเรียนอะไรนะเข้าไปดูหญิงครับแบบไปส่องหญิงไปเตาะหญิงแบบไปหาฟงหาแฟนอะไรเงี้ยอยากมี feel แบบมีแฟนอ่ะเข้าใจป่ะแล้วแบบพอเลิกเรียนอ่ะเราก็ไปยืนรอหน้าโรงเรียนเลยไปยืนรอแฟนแล้วพอแฟนมาเนี่ยเราก็แบบถือกระเป๋าให้เขาอะไรเงี้ยแบบอีดอกเขินแบบเดินกลับแล้วแบบซื้อน้ำปั่นดูดน้ำปั่นได้กันคนละแก้วแบบ เขินอีดอกนี่แหละครับเลยเป็นเหตุผลที่ผมมาใส่ชุดนักเรียนในวันนี้พูดง่ายๆเลยนะครับวันนี้ผมจะไปออกเดทกับสาวม.ปลายแบกกูรู้นะมึงคิดอะไรอ่ะพวกมึงกำลังคิดว่าไอ้เป็ดน้องยังเด็กอยู่เลยนะน้องแบบยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะพี่พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ต้องห่วงครับทุกคนผมรู้ดีคลิปวันนี้เนี่ยเราจะไม่มีการโดนตัวกันครับไม่มีผมสัญญากับทุกคนครับผมสัญผม ผมสัญญาสามนิ้วกับทุกคนครับว่าวันนี้ผมจะไม่แตะต้องน้องเขาซึ่งคู่เดทของผมวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นพรหมลิขิตครับคือผมเนี่ยไปเจอน้องเขาตอนที่ผมทำคลิปกินอาหารตามคนแปลกหน้าผมเลื่อนๆ ไอ จี เนี่ยครับเลื่อนดูเนี่ยเบอร์ว่ามีใครมั่งอะไรเงี้ยเลื่อนๆไปปุ๊บแล้วแบบผมไปเจอน้องเขาแล้วผมก็ทักน้องเขาไปครับว่าแบบเออเนี่ยมีอะไรน่ากินมั่งให้น้องเขาแนะนำมาก็ถ้าใครไม่ดูคลิปนั้นเนี่ยกดตัวไอมุมขวาบนเข้าไปดูจุดเริ่มต้นของพรหมลิขิตของเราสองคนได้นะครับก็น้องเขาชื่อน้องสมายอยู่ม หก บอกเลยว่าสเปคผม <laughs> ทำไมกูไม่เกิดช้ากว่านี้แบบสิบปีวะกูไม่เข้าใจแล้วทำไมผมต้องมาทำงานในยุคลุงตู่ด้วยแบบ ตอนนี้เวลาเที่ยงหนึ่งนาทีน้องเขาอยู่ปทุมมึงดูกูลงทุนแค่ไหนกูอยู่กรุงเทพผมนัดน้องเขาไว้ตอนบ่ายโมงครึ่งคือวันเนี้ยน้องเขาเลิกเร็วครับเลิกบ่ายโมงครึ่งหรือโดดเรียนกูไม่รู้นะแต่น้อง <laughs> น่าจะเลิกเร็วอ่ะก็เดี๋ยวผมขอตัวขับรถไปก่อนแล้วกันครับ ทุกคนครับผมมาถึงโรงเรียนแล้วผมกำลังมารอแฟนผมเด็กเยอะมาก วันนี้พี่มาเดทครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเจอแฟนผมแล้ว ก็เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาเราไปไปไปกินของก่อน
ของหน้าโรงเรียน
เออไปไปโรงเรียนคือวันนี้พี่บอกเลยว่าพี่ขโมยเงินแม่มาห้าร้อยบาทเพื่อมาเดทกับเรา
มีเยอะมาก เอาดีแม่จะด่าหนูไหมเนี่ย
<laughs> พี่ขโมยเงินมาห้าร้อยบาทเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเองวันนี้อยากกินอะไรกินเลยบอกเลย
หน้าโรงเรียนเอาให้หมดเลยนะ
เอาเอาร้านถูกๆพอเพราะเดี๋ยวเราจะไปที่ห้างกัน อ่ะครับทุกคนก็เมื่อกี้ลืมถ่ายต่อไปนี้เราจะไปห้างกันเราจะไป
ห้างฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์เราจะไม่ไปที่แบบสองคนเพราะว่าเดี๋ยวคนด่ากูว่ากูแบบลวนลามเด็กอ่ะก็เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนครับแล้วก็อันนี้น้องเขาเลี้ยงเลี้ยงพี่เลยนะ พี่ไม่คืนนะ
แต่เมื่อกี้พี่แบบบอกว่ายืมเงินแม่มาห้าร้อยแล้วจะเลี้ยงหนู
พี่รอรอเลี้ยงข้าวเดี๋ยวพาไปกินบุฟเฟ่ต์อ่ะก็เดี๋ยวเจอกันครับ
อ่าได้ได้ ได้
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฟิวเจอร์เรียบร้อยแล้วคือเอ้ยเอาจริงตัวจริงสวยกว่าในเกาะในรูปตัวจริงอะ
จริงปะเนี่ยไม่เขินแล้วนะเขินแล้ว
จริง
เขินนะ
อันนี้ให้เลือกอาหารกันคือผมบอกเลยว่า
นี่เรามาร้านร้านนี้
น้องเขาแบบเต็มที่เลยครับเป็นตัวของตัวเองมากเพราะว่ามาถึงเนี่ยไม่คุยกับกูเลยครับมาถึงดุยเมนูให้คนละอันใช่ไหม <laughs> เขาไปสองอัน
เลือกให้พี่เป็ดด้วยไงพี่เป็ดกินอะไรไหมอ่ะใช่
อ๋อโอเคโอเคอ๋อเลือกพี่ด้วยแต่พี่มีห้าร้อยนะ
ไปกินส้มตำข้างทางกันไหมคะ
ได้ได้ได้ สั่งได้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 
ข้าวหน้าปลาแซลมอนดีกว่าอยากกินมาก
คือพี่เพิ่งรู้ว่าเด็กม.ปลายสมัยนี้ก็แดกแพงเหมือนกันนะ
ไม่แพงเนี่ยเก้าเก้า
โอ้เก้าเก้าแพงมาก
เก้าเก้า
อ๋อขอบคุณครับพี่คิดว่าจะกินพวกแบบข้าวกะเพรา food court อะไรถูกๆแบบ
ก็พี่เป็ดบอกจะเลี้ยงไงแต่ว่าห้าร้อยมันคงไม่พอแล้วแหละทุกคน
อ๋อโอเค พอพอเดี๋ยวพี่พี่การเองพี่การเองเดี๋ยวพี่ไปไถเด็กแถวในโรงเรียนมีแถวนี้มีโรงเรียนอะไรปะ
มีแต่มหาลัยแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปไถเงินอ่ะก็เดี๋ยวให้น้องเขาเรื่องครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเด็กม.ปลายเนี่ยเวลาไปเดทอ่ะเขากินอะไรมั่งไม่จะพูดว่ามารยาทในการสั่งก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง <laughs> เราเล่นเราเล่น เราเล่นอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเขาสั่งอะไรมั่งครับนี่คืออาหารที่แบบเด็กม.ปลายสมัยนี้เขากินกันนะครับคือเอาจริงสมัยก่อนผมอยู่ม.ปลายผมกินแค่กะเพราอ่ะอาหารน้องเขาสั่งมาเยอะมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะกินหมดไหมแต่ทุกคนผมจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งว่าอันนี้คือแบบผมก็เพิ่งมารู้นะครับว่าน้องเขาจริงๆอ่ะเรียนเก่งมาก สามจุดเก้าแปด
สามจุดแปดเก้า
สามจุดแปดเก้า กูว่าโกหกแล้วเมื่อกี้บอกกู สามจุดเก้าแปด
แปดเก้าบอกสามจุดเจ็ดถึงสามจุดแปด
อ๋อโอเค สามจุดแปดเก้า แต่เมื่อกี้เขาบอกผม สามจุดเก้าแปด จริงนะทุกคนก็อันนี้อันนี้ทุกคนไปตัดสินเอาเองนะผมไม่รู้อ่ะใครที่เป็นเพื่อนน้องเขาอยู่โรงเรียนน้องเขานะครับก็บอกด้วยแล้วกันบอกด้วยว่าน้องเขาพูดจริงไหมแต่ว่าผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะทำให้น้องเขามีความสุขให้ได้เด็กม.ปลายปกติเขาเดทกันเขาเดทไง
หนีบตุ๊กตากินข้าวดูหนัง พอไหมห้าร้อย หรือว่าเราจอดตั้งแต่
ยัง เงินเงินไม่พอแล้วเงินไม่พอเลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โทรไปเบิกพ่อเพิ่มอีกห้าร้อยอ่ะก็อันนะครับคือวันนี้บอกเลยว่าเราจะทำตามแบบเราจะไม่เดทแบบผู้ใหญ่เลยเราเป็นแบบเด็กๆผมจะให้น้องเขาเนี่ยเป็นคนนำว่าเราจะทำยังไง
กินแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ยแต่ปกติเดทกันเขาต้องป้อนปะ กิน เคยมีใครป้อนเราไหม
ไม่เคย
โอ้พี่พี่ขอเป็นคนแรก
เอ้ย
เพื่อเราโดยเฉพาะ ไปมาพี่กลายเป็นคนเขินเลยคือปกติแบบคนโตแล้วเขาไปไหนอะก็แดกใครแดกมันนะครับเอาจริงๆอะเราแค่แบบนั่งคุยกันไงพี่ก็ไม่ค่อยมีแฟนหรอกพี่ก็ไม่มีภาษีภาษาครับทุกคนก็เดี๋ยวผมก็รออาหารของผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะรอให้น้องเขาป้อนผมแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะไปไปกินของหวานกันแล้วก็ผมจะไปสอนกันการบ้านน้องเขาผมลืมบอกไปว่าอันเนี้ยโรงเรียนอะไรนะธัญธัญรัตน์ธัญรัตน์นี่คือบอกเลยน้องเขาพูดเองนะอันนี้ผมไม่ได้บอกนะเขาบอกเองว่าน้องเขาคือคนที่สวยที่สุดในโรงเรียนแล้ว
ใช่ในเรื่องจริง
เด็กสมัยนี้เขาเป็นคนหลงตัวเองกันเยอะ
หนูมีความมั่นใจไงพี่หนูมั่นใจว่าหนูสวยสุดแล้ว
อ๋อสเปคที่ชอบอะไรนะ
คนตลก
แล้วก็ไม่หล่อ
ไม่หล่อไม่หล่อไม่ชอบคนหล่อ
ผมว่าผมตกรอบแล้วทุกคนเพราะว่ากูหล่อ นี่ครับทุกคนอาหารผมมาแล้วนี่ก็คือเมนูที่แบบเด็กม.ปลายเขาแบบมาเดทกันใช่ไหม
ใช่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 
โอเคก็น่ารักดีครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้น้องเขาป้อนกันจริงๆเรามานั่งนี่ก็ได้นะมานั่งข้างพี่ก็ได้นะเพราะตรงนั้นแสงมันไม่เข้าไงอันนี้พี่พี่นี่นั่งกินข้าง ใช่ไหมแต่มันก็เขินนะ
คำมันต้องใหญ่ไหม
เอาแบบน่ารักน่ารักกุ้มกิ่ม
เอาน่ารักน่ารัก
อ่ะอย่าขโมยไข่พี่นะ ผมรู้สึกผมอยากเป็นง่อยอ่ะแบบอยากแบบเป็นง่อยแบบให้เขาป้อนตลอดเดี๋ยวขอตัวสวีทวีวีกินข้าวก่อนแล้วกันทีนี้เราจะไปกินของหวานหรือเราไปเดินเล่นก่อน
เดินให้ย่อยก่อน
โอเค
แล้วมัน
โอเคอ่ะก็ขอตัวกินก่อนทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วคือผมมาออกเดทอ่ะผมก็ต้องแบบ keep look ใช่ปะล่ะจะแบบกินมูมมาแบบตะกะมันก็แบบมันก็ใช่เรื่องอ่ะใช่ปะล่ะทุกคนขอดูของหนูหน่อย จะกินหมดเหรอ
หมด
อ่ะก็เดี๋ยวเจอกันครับ
ชิ้นใหญ่มาก
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราสองคนก็
ไปนี่ตุ๊กตา
ต้องปกติเด็กมปลายเขาเรียกกันว่าอะไรแบบแฟนกัน
ตัวเองเหรอ ไอหมูน้อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผู้หญิงอ้วนหน่อยก็จะไอหมูน้อย
โอ้ยนี่
ส่วนผู้หญิงก็จะผู้ชายว่าหมาน้อยอะไร
โอ้ยอันนี้ อันนี้ก็ต้องแบบหมูใหญ่ เฮ้ยคือจริงๆอันนี้คือเดี๋ยวเราแบบทำเหมือนแบบเราอายุเท่ากันเลย
อ่ะได้ได้
สมมติว่าพี่อยู่มหกจะตบหัวพี่ก็ได้นะตบหัวพี่นะ
หมาน้อยอย่างงี้
โอ้ยล่วง แล้วนี่คือเดี๋ยวเราไปไปที่ไหนกันครับ
เราจะไป
หมูบีอ่ะมันจะไปไหนกันเนาะจะไปไหนกันเนาะเนี่ยหมูบีอ่ะ
ต้องต้องบีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่บีบี
วันนี้บีจะพาจะพาบูบูหรือบู
หมู
วันนี้จะพาบูเนี่ยไปไปแบบว่าหนีบตุ๊กตากันก่อน
หมู ทำไมเดินพาเราแบบอยากได้ ไอโฟน สิบสองเหรอพาเรามาโซนโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นโซนเนี่ยมันต้องเดินผ่านทางค่ะ
อ๋อแล้วเราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปหนีบตุ๊กตากันค่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากกินอยากอยากกินของหวานอ่ะ
ไปกินของหวานก่อนก็ได้
เออ
ไปกินบิงซูกันนะบูไป
แต่เราไม่มีเงิน บิงบิงซูอยู่ไหนอะบิงซูอะ
บิงซูต้องเดินลง
กูเพิ่งขึ้นมาบนสุดอยากอยากกินของหวานก่อนเพราะว่า
ไปกินของหวานก่อนเพราะเรากินของคาวแล้วเรา
ใช่ ไม่เพราะกูอยากนั่งกูเมื่อย อ่ะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็พาบีบีผมมากิน
บิงซูสตรอเบอรี่
บิงซูบิงซูผมไม่รู้แล้วอันนี้บอกก่อนนะผมไม่เคยมีแฟนตอนมปลายผมก็เลยไม่รู้ว่าแบบตอนมปลายเนี่ยเขาเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับผมวันนี้นะครับไม่มีอะไรนอกจากแดก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามากินบิงซูกันนะครับถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้อนให้ก็ได้นะอ่า
ขอขอ
ขอเอาเลยนะ
เอาเอาเอาสตรอเบอรี่ได้
เอาสตรอเบอรี่ด้วยอ่าอ่าเอาเอาแดกเองเลย
เอาแยมก่อนเอาแยมก่อน
อ่า อือหือ แล้วก็วันนี้ครับทุกคนผมได้ข้อสรุปอีกอย่างหนึ่งเว้ยอันนี้ยังไม่จบวันนะแต่แต่ผมผมได้ข้อสรุปแล้วขอพูดตรงนี้เลยครับว่ามีแฟนตอนมปลายหรือมหาลัยใช้เงินเยอะเหมือนกันผมบอกเลยว่าใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับไม่มีนะครับมันไม่เกี่ยวนะเด็กๆดูไว้นะพวกแบบอยู่มต้นแล้วมปลายจะมีแฟนนะมันไม่เกี่ยวนะแบบมีแฟนมปลายแล้วแบบใช้เงินน้อยมหาลัยเงินเยอะไม่เกี่ยววันนี้กูโดนไปแล้วพันหนึ่งยังไม่ได้ทำอะไรเลยพันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะตั้งใจเรียนแล้วก็แบบตั้งใจทำงานแล้วกันจะพยายามเป็นนายกให้ได้จะได้มีเงิน
ยัง
เดี๋ยว
ต้องต้องป้อนกลับ
อ๋อจากป้อนเขาเหรอได้เลยได้เลย
เอาปากค่ะ
เอาก็เดี๋ยวเราขอตัวกินแล้วก็แบบขอสวีทวีวีกันแล้วจะไปไหนนะเอ้ยไปไหนนะ
คือ
ที่ตุ๊กตาใช่ไหม
ตุ๊กตา ใช่ใช่
อ่ะได้เราไปเอาตุ๊กตาเดี๋ยวแบบตัวใหญ่เลยเขามีทุนให้
จริงปะเนี่ย
มีอยู่ยี่สิบบาทเดี๋ยวจะเอาให้ได้สองตัวเดี๋ยวรอดู
โอ้ย
<laughs> อ่ะก็เดี๋ยวเจอนะครับ อ่ะครับทุกคนตอนนี้เอาตัวไหนนะ
เอาครูมานี่ตัวเสียงตาย
คูมะซื้อไม่สามร้อยได้เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเขาบอกผมว่าเขาเนี่ยเก่งมาก
หมู หมูจะไม่หย่อน โคตรเซียน
อ่ะโอเคเขาเสียนไปเลยโอเคเฟี้ยวเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย เฮ้ย
เดี๋ยวว่าจะไม่ได้ฮะ
เฮ้ยอุ้ย
อีกนิดเดียว
นิดเดียวเองแต่เงินกู <laughs> พ่อครับลูกสาวพ่อใช้เงินเก่งชิบป่งเลยครับ <laughs> เงินกูไหลเป็นน้ำเลยครับอ่ะตัวนี้นะตัวนี้นะโอเคโอเค
ได้ยัง เนี่ยมันปล่อยอ่ะ
พี่ว่าตู้ตู้กาก
ใช่ตู้มันกากอ่ะปกติ
ตู้กากเออตู้มันกากพี่ว่าตู้มันกาก
เออ
เหรียญที่สามถ้าสามร้อยบาทเนี่ยเราซื้อได้แล้ว
ไม่ได้เราต้องเราต้องกดเท่านั้น มันจะรู้สึกภูมิใจไงเอ้ย
พี่ว่าเราเราไม่ใช่แล้วพี่พี่จัดการเองพี่จัดการเองบอกเลยว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอก
<laughs> ดูท่านะคะทุกคน
กูกำหมัดเลยนะ
เฮ้ย ซื้อไหมอะสามร้อย
เฮ้ยพี่พี่เอาจริงพี่รู้จักร้านตุ๊กตาแถวนี้นะตัวใหญ่เลยนะ
มันมีนะคือร้อยหนึ่งอะซื้อซื้อ
อ่ะแต่ว่าเราพี่จะให้เราจับให้หมดเลยเดี๋ยวพี่จะจับให้หมดเพื่อเราคือผมบอกเลยว่าผู้ชายดูนะครับห้ามยอมแพ้คือของเนี้ยเราต้องเอาชนะใจผู้หญิงถูกป่ะ
ใช่
คือแต่แต่ทั้งที่ดีเชื่อผมอย่ามาเล่นแต่แรกเอาเอา
เนี่ยถ้าหมูอะ ทำได้อะชนะใจเขามาก
ถือกล้องเลย เด็กๆผู้ชายดูกูเป็นตัวอย่างดูไว้ไม่ต้องอะไรเยอะดู พี่อ่อนเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาผู้ชายทุกคนดูนะครับก็ทางที่ดีนะครับถ้าคุณไม่อยากขายหน้าไม่อยากหน้าแตกไม่อยากเปลืองเงินเนี่ยอย่ามาคีบตุ๊กตาเปลืองเงินเอาร้อยหนึ่งอะไปซื้อไปซื้อลิปสติกให้เขาดีกว่าตอนนี้ห้าโมงแล้วครับเดี๋ยวเราก็ใกล้กลับกันแล้วครับเพราะแบบอยากซื้อของขวัญให้แบบแบบ first date อะเดี๋ยวเราต้องซื้อของขวัญก่อนเดทวันแรก อ๋อเอา ตัวนี้พอพอไหมใหญ่พอเอาเอาตัวใหญ่ครับตัวสรุปคือต่อต่อไปเนี่ยไอ้พวกไอ้ตุ๊กตาตัวเก่าอะทิ้งไปแบบไม่มันจะได้ไม่มีที่ไง
นะ
ได้ครับจัดไปเท่าไหร่นะครับ
สามพันเก้าเก้าสิบ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบจัดไปยกไปเลยยกไปเลยครับของไอ้พวกนั้นอ่ะคุณจะลืมไปแล้วเพราะของผมพิเศษกว่า
เดี๋ยวกลับบ้านเอาไปทิ้งเลย
จำไว้ จัดไปพูดเองนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ คือผมซื้อไปให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็หลังจากนี้ผมจะไปส่งน้องเขาที่บ้านครับแต่ผมยังเจอปัญหาอย่างหนึ่งครับทุกคนคือผมไม่รู้ว่าไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันจะใส่รถเราได้หรือเปล่าผมผมคิดว่าใส่ได้แบบถ้ายัดๆอะไรเงี้ยเหตุผลที่แบบเขาซื้อนี่ให้บีเพราะอะไรรู้ป่ะ
ลากกันอะ เพราะอะไร
เพราะว่าบีพูดไงว่าแบบบีมีตุ๊กตาอยู่ที่บ้านของแฟนเก่าใช่ป่ะ
ใช่
คือถ้าคือตัวเนี้ยตุ๊กตาของแฟนเก่าไม่มีสู้ได้
ไม่มีใครสู้ได้แล้ว
ไม่ได้สู้ได้แล้วต่อให้แบบแฟนใหม่ซื้อให้อ่ะยูก็ไม่ happy แล้วเพราะว่า
ของหมูคือกินขาดมาก
ใช่ของกูของกูแพงสุด เดี๋ยวขอตัวไปที่รถก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าตุ๊กตาเนี่ยจะใส่รถได้ไหมโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่รถเรียบร้อยตอนนี้บีบีของผมกำลังโทรหาแม่ครับเพราะว่า
มันแบกไม่ได้
ตุ๊กตา ตุ๊กตาใส่รถไม่ได้ไอ้ซอนใหญ่ไปอ่ะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเราก็คงต้องแยกกันตรงนี้ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวผมก็ต้องรอน้องเขารอรอแม่มาว่าตุ๊กตา เหมือนจะดีนะแต่เป็นภาระไงไม่รู้ภาระ
พาน้องกลับบ้าน
วันนี้ผมรู้สึกดีมากครับที่ผม
เป็นไง
ได้มาเดทกับเด็กม.ปลายผมรู้สึกว่า
ย้อนวัย
ย้อนวัยครับแต่ที่ความรู้ใหม่ที่ได้มาก็คือจีบสาวคนไหนเสียเงินเท่ากันหมดครับทุกคน
หนูกินเยอะไง
สุดยอดกินสุดยอดผู้หญิงคนอื่นนะแบบชอบของอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี้คนนี้คือ
ก็หนูไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่น
ใช่คนนี้คือกินอย่างเดียวครับทุกคนเสื้อผงเสื้อผ้าไม่ต้องแดกอย่างเดียวอาหารอาหารอาหารสุดยอดคือคนนี้ผมเพิ่งเคยเจอครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้พอแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ไม่เอามาจะโดนสแกนอะไรก็ต้องแพ้ลาเพราะว่า ลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไว้ผมอยากไปเรียนกับแฟนหนึ่งวันไม่รู้ว่าคุณครูเขาจะให้หรือเปล่ารอดูกันบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ห้ามใครจีบนะห้ามใครจีบแฟนกูนะเข้าใจนะ